ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการเว้าสู่กันฟัง ดำเนินรายการโดยอ้ายทิดพรคนเก่าเว้าสู่กันฟังครับหนุ่มน้อยหน้ามนคนบ้านนาคนผู้ให้เว้าม่วนพะนา พะนะ <laughs> รายการเว้าสู่กันฟังเนี่ยเป็นรายการแบบพี่แบบน้องแบบชาวบ้านครับ พี่น้องบ่ได้ จะต้อง มีวิชาการหยังมากมายครับ เพราะ บ่ได้เป็นแบบเซียนใหญ่คือเพิ่นครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มีของดีของหยังเฮาก็มานำมาฝากนำมาต้อนพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มีความรู้ ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนนะพี่น้องครับ คนเฮาครับ ความรู้บ่คือกันครับ หลักสูตรการเรียนก็สิบ่คือกันนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องป้องปาย บางผู้บางคนเพิ่นว่า ได้ครูบาอาจารย์สอนมาก็สอนบ่คือกันครับ เรื่องการเบิ่งพระ สอน การเบิ่งพระนี่บ่มีโรงเรียนสอนดอกพี่น้องครับ อาจสิมีโรงเรียนสอนก็บ่ฮู้จักนะครับ แต่ว่า เฮาก็ได้ความรู้มาจากครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้ที่เขามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพระเครื่อง เรียนบ่จบครับพี่น้องป้องปายนะครับ เรื่องของพระเครื่องนะครับ พระนะครับ พระเครื่องในประเทศไทยนะครับ มีมากมายหลายกุหลายวัด หลายหม่องหลายแก่ นะครับ บ่ว่าสิเป็น เกจิอาจารย์ หรือว่าจะเป็นพระกุ พระสมัยนั้นสมัยนี้ สมัยทวารวดี สมัย ลพบุรี สมัย อิหยังนะเพิ่นว่าอู่ทอง แต่ สุโขทัยนะฮะ สิเป็น โอ้ หลากหลายพี่น้องป้องปายนะครับ เฮ็ดลั่นกันลงมา เพราะว่า ประเทศไทยนะครับ หรือว่าประเทศสยามของเฮานี่เป็น ประเทศศาสนาพุทธ นะ ศาสนาพุทธ สิมี การทำพระเครื่องนะครับ เพื่อเขาเรียกหยังพี่น้องครับ สืบทอดศาสนานะครับ ดำรงศาสนา หรือว่าทำเป็นเครื่องหมายเกี่ยวกับศาสนา เรื่องราวต่างๆนะครับ เบิ่ง ยกตัวอย่าง พระกุนาดูนนะฮะพี่น้องครับ พระกุนาดูนนี่กับบรมธาตุนาดูนนี่อยู่ที่จังหวัด มหาสารคาม ขออนุญาตครับ โอ้ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝน ตอนนี้อากาศร้อนครับ เบิ่ง พยากรณ์อากาศเพิ่นว่า 38 เพิ่นว่า บ่ได้ให้เลขเด้อ 38 นี่ ความร้อน 38 เพิ่นสิไปเอาเลข ว่าอาทิตย์พรให้เลขไปซื้อ 38 ถืก เอา ก็แล้วแต่ดวงไผละ เอางานนี่ <laughs> ว่าเบิ่งอันฮอดไสละหือ บรมธาตุนาดูน แม่นบ่ล่ะ จะได้เรื่องเว้าเรื่องเล่าวของ ศาสนานะครับ พิมพ์นั่นพิมพ์นี่ เพิ่นจะเป็นการเว้าเรื่องเล่าวเด้ การดั้งเมือง พิมพ์ดั้งเมือง ดั้งเมืองหยัง ดั้งเมืองก็คือบรมเทศนา ให้สาวกหรือว่า ประชาชนหรือว่าอุบาสิกงอุบาสิกาได้ฟัง ก็ว่ากันไป อากาศพี่น้องขออนุญาต เสียงบือๆนี่พัดลมพี่น้องครับ บ่มีแอร์ก็เบิ่นดอก บางคนมีแอร์ก็บ่เปิดแอร์ดอกพี่น้องมันไฟแฟงไฟแฟงเนาะไฟมันแพง โอ้ยลิ้นพันกันหมูเขียวห้างแหม อ่ะก็ว่ากันไปครับ ความมักความชอบบ่คือกันพี่น้องครับความมักความชอบนี่ก็ ถ้ามักคือกันมันก็สิได้เมียผู้เดียวกันล่ะพี่น้องเนาะ เอามานี่มาดำสมเด็จวัดระฆังนะครับมาฝากพี่น้องป้องไป พิมพ์นี้บ่เป็นพิมพ์ธรรมดาพี่น้องครับ เป็นพิมพ์ใหญ่แต่ว่าไม่ธรรมดาก็คือว่า หายาก นะครับในวงการพระเครื่องนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังนี่มีหลายพิมพ์นะครับ เป็นหมื่นนะฮะพี่น้องครับ แต่พิมพ์นี่พิเศษคือเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่แต่ว่าเกศสะบัด อ้าวคือว่าจังสันไอทิดพร นี่ฮะเบื้องที่เกศครับ เกศสะบัดนะฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับเกศสะบัด เห็นป่ะครับพี่น้องครับเบื้องตรงเกศนะฮะตรงเกศนี่เกศสะบัดเดี๋ยวผมสิ ซูมขึ้นมาครับพี่น้องครับซูมขึ้นมานะครับนะฮะนี่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเกศสะบัด อาจจะมีเสียงรถเสียงนั่นเสียงนี่เขาจักน้อยก็ ก็ขอโทษขออภัยมานี่สุขสาครพี่น้องครับนี่ครับเกศสะบัดนี่เห็นไหมครับ เป็นสะบัดเลยครับปั๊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 บเกี่ยวเลยนะครับเห็นไหมครับพี่น้องครับนี่ นะฮะ เป็นเกศสะบัดนะครับเป็นพิมพ์ที่หายาก นะ ผมว่าอาจจะเป็นการปั๊มไปปั๊มมาแล้วก็การ หรือว่าเป็นแม่พิมพ์นี่ก็บ่ฮู้จักว่าเกิดบ่ทันนะครับ วรรณะสวยมากพี่น้องครับเก่าครับ นี่เป็น พิมพ์ ยุคชาวบ้านสร้างนะครับ แล้วก็สมเด็จพระจารย์โตเอาไปแจก พายเรือไปแจก อาจจะมี พี่น้องอาจจะเคยนะครับได้ทราบได้ยินว่าท่าน พายเรือไปตักไปบิณฑบาตนะพายเรือไปเนาะ เพิ่นก็แจกให้เพิ่นใส่บาตรก็แจกไว้เพิ่นก็ว่าเอาเก็บไว้นะจะมีราคาจะเป็นของดีเนี่ยก็เรื่องจริงนะพี่น้องครับโอ้ องค์หนึ่งบ่แม่นถือครับพี่น้องป้องไปแพงครับนะฮะนะครับนี่ครับเกศสะบัดนะฮะเป็นพิมพ์ที่อ่อนช้อยและสวยตรงแขนตรงนี้พี่น้องครับตรงแขนตรงนี้เห็นบ่ครับพี่น้องนะฮะตรงแขนเป็นรอยว่านหลุดนะฮะ อาจจะเป็น เกสรดอกไม้หรือ อาจจะเป็น ก้านดอกมะลินี่ก็ได้เฮาก็ คาดคะเนเอานะครับ แล้วแต่พี่น้องพี่วิพากษ์วิจารณ์กันนะพี่น้องเด้อนะ โอ้ยข่อยก็สิเป็นวัดเนาะ เห็นป่ะครับพี่น้องครับสวยงามนะครับเนื้อนี่ออก มูลสารนะครับนี่มูลสารมาดูตรงนี้นะครับนี่เอาบ่ต้อง รายการในที่พ่อเนี่ยให้เบิ้งพี่น้องป้องไปบ่ได้ชี้ชัดว่าพระสิแท้บ่แท้จังใดพอสมเด็จนี่พี่น้องนะเอาจังใดพระ ขอให้โคตรเซียนก็ยังว่าชี้ชัดยาก เอาแบบตรงๆนะฮะ แต่ว่าเขาก็มีหม่องเบิ้งของเขาแต่ว่าก็ เล่นในกลุ่มก็มีครับพี่น้องป้องไปนะครับแต่ว่าถ้าราคาเป็นล้านน่ะมีจริงครับ ส่วนมากคนซื้อพระเนี่ยเขาซื้อคนครับบ่ได้ซื้อพระ ผมก็งงคือกันบางทีก็อาจจะถือพระก็ได้นะฮะตรงนี้นะครับพี่น้องครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เห็นบ่ครับนี่ เขียวๆเนี่ย เขียวๆนี่คืออะไรนะฮะ นักเรียนเขียวๆนี่คืออะไรนะครับเห็นบ่ครับ เพิ่นว่า เป็น เขาเรียกว่าตะไคร่น้ำ นะครับบางผู้บางคนว่าเนาะ ครูบาอาจารย์ว่าที่ ขี้ตะไคร่น้ำ สมเด็จ องค์สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับหลวงพ่อโตเพิ่น ไปขูดขี้ตะไคร่น้ำ หรือว่าอยู่ตามผนังตามพระตามอุโบสถหรือว่าอยู่ในติดกับ บางเที่ยวผมก็ว่าไปขูด เอาไอ้ ทองคำเปลวนะครับอยู่กับพระ ประธานในวัดอาจจะเป็นขี้สนิมก็ได้ อาจจะเป็น ขี้ตะไคร่น้ำก็ได้นะครับเบิ้งมูลสารพี่น้องครับเบิ้งมูลสารนะครับความสวยงาม นะฮะนี่ความสวยงามนะครับ นะฮะบอกครับเก่านะฮะ เป็นพระผ่านการใส่ นะครับเก่าครับพี่น้องครับ แล้วก็ เบิ้งสังเกตง่ายๆพี่น้องครับ เบิ้งมูลสารนะครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับมีรอยน้ำมันตังอิ่วออกมาแน่นะพี่น้องเนาะนี่ครับพิมพ์เกศบัตรครับพี่น้องครับ นะฮะเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับความสวยงาม นี่ครับ นี่เห็นไหมฮะ มีรอย ดินกำแพงนะครับ แล้วก็บ่ว่าสิเป็น มูลสารต่างๆนะครับเห็นบ่ครับ นี่อันนี้ยังคือ อันนี้ก็ อาจจะเป็นเปลือกหอยแมงภู่ อาจจะมีสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวนะครับ นี่นะฮะ เปลือกหอยแมงภู่นะครับที่เพิ่นไปเผาไปบดนะฮะเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ รอยหวาน นะครับ คลิปใดนี่ถ้าบ่มีนางงาม ถือป้าย ย่างขึ้นเวทีนี่ <laughs> นี่มดนี่ละ เฮ็ดปันอันเขา มวยไทยไฟ <laughs> มวยโลก สนุกสนานกันไปครับพี่น้องป้องไปครับไปขึ้นยังมากมายอย่าซีเรียสครับ เนี่ยครับความสวยงามนะครับดูสิครับสวยงามไหม เบื้องข้างครับด้านข้างด้านข้าง นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับคือเกศสะบัด บางผู้บางคนก็บ่เคยเห็นเนาะ นี่ฮะเห็นบ่ครับ เห็นไหมฮะ นะครับจะเป็นเปลือกเป็นหอยแมงภู่ หอยแมงภู่นี่มี บางเทียนะครับในสีสันนะครับเป็นเหยื่อก็สิมีสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงิน นะครับเห็นบ่ครับ นี่นะครับ มีเปลือกหอยแมงภู่ดูด้านหลังนะฮะดูด้านหลัง ดูด้านหลังโอ้สวยงามสวยงามหลายนะครับ บางผู้บางคนว่า อาทิตย์พรงามมงใดเพิ่นว่าอ้าวถ้า ผู้บอนบ่ได้คำวอดเกี่ยวกับพระเครื่องนี่นะบ่ฮู้จักดอก พระที่มีความหลง เขาเรียกว่า เสน่ห์นะฮะ เห็นบ่ครับ เกียรติตัวฮะนี่ เป็นรอยยนต์รอย ปูไตรอยหนอนด้นอิหยังเพิ่นว่านะครับเบิ่งครับ เนื้อนึกนุ่ม ตรงเนี้ยฮะตรงนี้ นะครับตรงนี้ เป็น รอยผงพุทธคุณนะครับเป็นเม็ดผงพุทธคุณที่จับเป็นก้อน ผมก็บ่ฮู้คือกันนะฮะว่า คือได้จับเป็นก้อนจังซี่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคำเว้าของ เซียนแต่ละเซียนนะครับเพิ่นเว้าเนาะเฮาก็บ่ฮู้จักดอกก็เอานอนโดนกับนอนโดนตามเพิ่นนั่นล่ะ ปูไตนอนโดนเห็นบ่ครับ นะฮะดูขอบนะ มูลสารความแน่นของมูลสารนะครับ ดินกำแพงเห็นบ่ครับพี่น้องครับนี่ฮะดินกำแพงนะฮะนี่ตรงเนี้ยดินกำแพงนะครับ บ่ได้มีเครื่องเทคนิคคือผู้อื่นเผาพี่น้องครับใส่โทรศัพท์ห่างๆแล้วเฮ็ดมาพี่น้อง มักก็อย่าลืมนะพี่น้องครับให้กำลังใจกับกดติดตามให้พร้อมนะครับพี่น้องครับกดติดตามกันหลายๆนะครับหาได้ค่าโฆษณานำเพิ่นจะได้ซื้ออุปกรณ์ จังสั่นจังสี่ ขนาดเอาแนวว่างโทรศัพท์ยังบ่ทุกข์ยากปากหมองให้เนาะอาทิตย์เอ่ยเพิ่นนังเอาโจกพลาสติก เอาธรรมดาพี่น้อง ไป ไอ้ซื้อกาแฟ ใส่โจกอย่างดีมากบ่เด้ อเมซอนบ่เด้แต่ว่าเจ้าของบ่ได้กินเองดอก ของรักษาเพิ่นกิน ย่านเอาไปทิ้งพี่น้องเสียดายไปเซเว่นเนาะ เซเว่นเพิ่นก็มีกาแฟขายก็ได้ซื้อ โจกอย่างดีเด้อ เอาไปทิ้งให้หยังเขาเอาไว้ใส่ต้องไปเกี่ยวแก้วยังหนาก็ไว้ ใส่น้ำใส่ท่ากินแม่นบ่ล่ะพี่น้องครับ ตอนนี้อิหยังก็ได้ก็ต้อง ซอยกันนะครับประหยัดไปยีโอ้ยงามบ่ครับพี่น้องครับก็สแกนเข้ามาครับ นี่ฮะเบิ่งครับความแน่นหนา ของพระ มวลสารนะครับมวลสารที่ มวลสาร เห็นป่ะครับ อยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ สวยงามมาก พระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมจะบอกฟังครับจะพิมพ์ใดก็สร้าง ราคาเนี่ย แล้วแต่ผู้ที่ตั้งราคา ที่ตั้งเท่าไรก็ได้10 ล้านก็ได้5 ล้านก็ได้300ก็ได้มันแล้วแต่ผู้ที่ขาย พันล้านก็ได้ครับ ราคานี่ บ่ ยึด คือบ่แบบว่าราคานี่บ่ตายตัว นะครับแล้วแต่ความหวงความมักของผู้ที่เป็นเจ้าของ แล้วมันก็เป็น แล้วแต่ คือหยังอ่ะ แล้วแต่ผู้ซื้อพร้อม แล้วแต่ผู้มักนำเด้บ่แม่นสิตั้งราคาไปแต่ว่าเฮาบ่ได้เป็นเซียนใหญ่คือเขาเซียนใหญ่ก็ บอกอีหยังเขาก็เสียหมดเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเอง มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ เห็นปะครับ สวยงามมากนะครับ เบื้องด้านหลังนะครับ ความย่นของพระปูไตหนอนด้นนี่เคยปู หนอนด้นดิดเด็ดดิดปูไตว่าท่านว่า ก็สิเป็นรอยอาจสิเป็นรอยของการ ปั๊มลงไปถือกระดงกระดานหรือว่าเป็นความ ยึดความ เขาเรียกว่า เหี่ยวย่นตามกาลเวลาของพระนะครับพี่น้อง เบิ่งครับสวยงามนะฮะเบิ่งตามขอบไหนบ่นางงามก็มาอีกแล้วหมด นะครับพี่น้องในช่วงอยู่ในช่วงของเว้าสู่กันฟังครับ อยู่ในช่วงนี้นะครับอยู่กับอาทิตย์พรนะครับนำพระเครื่อง เก็บสะสมเอาไว้นะครับของปู่ย่าตายายแน่นะครับ บางคนว่าป้าเจ้าคือมีพระสมเด็จหลายนะครับของปู่ย่าตายายเก็บไว้พ่อแม่เพิ่นให้มาเฮาเก็บไว้ เจ้าคือเก็บไว้หลายแท้เพิ่นว่าเอ้าถ้ามีคนขอเช่าก็สิให้เช่าเอาไปใช้ อย่าไป ใส่เพิ่นไปซื้ออัน โอเลี้ยงเด้อล่ะมันเมียไก่ให้ขี่พ่อใส่ไปเด้อ <laughs> ให้ย่างไปไก่ เห็นบ่ครับงามบ่ครับพี่น้อง เว้าหัวม่วนครับพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียส บ่ต้องไปจับจุดนั่นจุดนี้ต้องมีจุดนั่นต้องมีจุดนี้ ตำหนิหม่องนั่นตำหนิหม่องนี้ ครับบ่มีตายตัวแล้วครับพระนะครับ ปั๊มออกมานะครับคนโบราณปั๊มออกมาเราเป็นนี่ครับบ่ได้ใส่เครื่อง เป็นเครื่องจักรถ้าเป็นเครื่องจักรมันก็สิมีจุดนั้นจุดนี้อยู่คือกันอยู่ครับแต่ว่าถ้าเป็นปั๊มเนี่ยเป็นบล็อกจังซี่พี่น้องครับก็สิเป็นคือองค์พระจังซี่บ่ล่ะ เขาก็นี่บ่ครับปั๊บเขาก็ปั๊ม นี่ฮะ ปั๊มออกมาเห็นบ่ล่ะ ปั๊มออกมาปั๊บมันก็สิเป็นลักษณะจังซี่ล่ะ บางเที่ยวว่างไว้ก็ไป เปลี่ยนครับ พระนี่เปลี่ยน ตำหนิเปลี่ยนครับอย่าไปว่าตายตู่ นะครับพี่น้อง ฟังหูไว้หูก็แล้วกันเห็นไหมครับความสวยงามนะครับความสวยงามนะครับของพระเครื่อง สมเด็จวัดระฆังเขาสิเปิดเท่าไรก็เหลืองข่อยอย่าไปตกใจ40 50 ล้านอย่าไปตกใจบางทีให้กันซื่อๆก็มีครับ ถึกอกถึกใจ เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ เพิ่นก็แจกกันซื่อๆนี่แหละเบิ่งครับเบื้องด้านข้างนะครับด้านข้าง สวยงามมากกว่าครับ ข่อยก็หลายหลายได้พระพี่น้อง ผมเก็บเอาไว้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเก็บไว้ ให้ข่อยมากข่อยก็เก็บไว้ คนเราเกิดมาพี่น้องป้องปลายนะครับบ่มีหยังเป็นของเฮาพี่น้องครับแม้แต่สังขาร ตายไปก็เน่ากับปุ๋ยกับเปื่อยกับบูด ก็คือเข่าครับแกงเฮานี่แหละ กินได้บ่กี่โดดมาโดนก็ปั๊บมันก็บูดก็เน่า อยู่ที่ว่าเฮาจะดำรงชีวิตอย่างใดครับอยู่ในศีลในธรรมนี่บ่ครับอ๋องามอีหลีพี่น้องครับเบิ่งดูครับ สวยไหมล่ะฮะนะครับสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศสะบัดนะครับ เบิ่งกับมุ่นสาร พระต้องมีมุ่นสารพี่น้องครับบ่เป็นปูนปลาสเตอร์ นะแม่นบ่ล่ะพี่น้องครับ สังเกตให้ดีๆต้องมีมูลสารนะฮะ ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ที่จะขาวโจนโพนครับของทุกอย่างครับคือแกงแหละครับพี่น้องครับ แกงอีหยังล่ะเพิ่นว่าแกงกะทิมันก็ต้องมีมูลสารของแกงกะทิหรือว่าส่วนผสม มีหยังแน่ล่ะมีพริกแกงมันบ่พริกแกงก็มีหยังแน่ล่ะพี่ในพริกแกง ในพริกแกงก็สิมีพริกแข็ง พริกแข็งใหญ่เอาไปแช่น้ำมาตำกระเทียม ว่าจะเป็นกระเทียมเป็นข่าเป็นไข่เป็นใบมะกรูดใบมะกรูดเป็นเปลือกง่อยมะกรูดก็ว่ากันไปแล้ว หัวหอมนะมาตำคลุกเคล้านำกันบางผู้บางคนอยากเผ็ดแน่ อยากเผ็ดแน่เผ็ดอีก ใส่พริกไทยอัน พริกไทยไปพร้อมพริกไทยเม็ดแห้งไปพร้อม มันก็แล้วแต่ความมัก ก็คือพระนะครับ ก็คือพระก็ ใส่มวลสารเข้าไปครับ ไฟหวานตรงนี้ดอกไม้ธูปเทียนอิหยังก็ว่ากันไปครับ ความเข้มข้นความแซ่บความนัว แม่นบ่ล่ะพี่น้องครับเบิ่งครับสวยงามไหมล่ะฮะสวยงามสวยงามมาก ปกติบางเที่ยผมก็เอาขึ้นข้อได้พระองค์นี่ นะครับ เกศสะบัดนี่หายากครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ การปั้มแล้วก็ความเคลื่อนนะครับของบล็อกก็ได้ บางเที่ยเพิ่นใส่เป็นบล็อกอีหยังนะครับเป็นบล็อกหิน หินฝนมีดแกะก็มีเป็นไม้ก็มีนะครับพี่น้องครับอาจจะแตกอาจจะ ไปถึกมวลสารมวลสารมีหยังแน่ครับ ผงอิทธิเจปัทมังตรีนะสิงเห ผงจินดามณี ผงช็อก สิเป็นคาถาชินบัญชร ใส่เป็นผงช็อกผงนั่นคืออหยังกับเป็น ดินสอพองนะครับ เขียนแล้วก็ลูบลงมาเพิ่นก็เก็บมาเป็นส่วนผสม เนี่ย แม่นบ่ล่ะ เขาก็เว้าตามสูตรที่เพิ่นบอกฟังครับเบิ่งครับความสวยงามของพระเครื่องนะฮะนี่ฮะเบิ่งนะฮะพี่น้องครับ สวยงามนะครับ นี่ฮะนี่ เดี๋ยวค่อยสิไปหาซื้อแว่นมาขยายงามๆนะครับให้ผมเห็นนี่ครับเบิ่งความสวยงามความหนึบความนุ่ม นะครับมวลสารมองเห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับพี่น้องครับ สวยงามจริงๆสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศสะบัดครับพิมพ์ใหญ่เกศสะบัดนี่บ่ครับเกศสะบัด เกศเพิ่นสิสะบัดนี่บ่ครับเป็นตัวนี้ เป็นดิดๆๆมันก็คือคล้ายๆกับธงนะพี่น้องครับ บางคนก็เรียก สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศธงสะบัดก็มี คือธงนะฮะสะบัดถือร่มเนี่ยสะบัด เห็นบ่ครับ นี่มวลสาร นี่นะครับความแน่นของมวลสาร นี่ สวยงามมากนะครับ บางเทียก็มาใส่ก็มีได้ผมก็ได้นะครับ พระนี่ยังมีอีกหลายครับพี่น้องครับสมเด็จวัดระฆังนี่เก็บสะสมให้พี่น้องป้องไปได้สังเกตครับพระสมเด็จหรือพระอีหยังก็ต้องมีมวลสาร หรือว่า คือคนเฮาครับ เฮ็ดแกงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินมันก็ต้องมี เขาเรียกอะไรมูดก็ต้องมีแบบส่วนผสมของการทำแกง แกงกะทิก็ต้องมีกะทิความมันความแซ่บความนัวนะเห็นบ่ครับ ตรงนี้พี่น้องสังเกตครับ แขนเพิ่นนี่อาจจะเป็น น่าจะเป็นอาจจะเป็นแบบ ก้านดอกก้านมะลิจังซี่นะครับ ที่เพิ่นตำบ่ละเอียดแล้วก็ไปติดกับแขนพระแล้วก็ กาลเวลาก็ทำให้ หลุดร่อนออกไปนะครับ พี่น้อง สวยงามมากไหมล่ะฮะออกเนื้อขาวครับมันลักมุน วันนะ มูลสารนี่ออกไปทางขาวๆเห็นป่ะพี่น้องครับ แล้วก็มันกล้าสร้างแต่ก็มี พี่น้องเห็นป่ะครับ จุดดำๆแน่ บางเที่ยเพิ่นก็ว่าเป็นกล้วย บางเที่ยเพิ่นก็ว่าเป็น อีหยังเพิ่นว่าแร่เหล็กไหลก็มี นะครับ สมเด็จ เสร็จทุกลายเพิ่นว่า แต่ว่าเขาก็สิเลือกพระมาใส่ก็ต้องมีมูลสาร มูลสารหลายขนาดนี้เพิ่นก็สิ ผู้ปลอมก็สิเก่งปานนั้นเนาะเพิ่นว่าเนาะ นะครับ พี่น้อง ครับเขาต้องเบิ่งความเก่าของพระนะครับ ผ่านการใส่ สวยงามมากนะครับ อ่ะนะครับนำมาฝากพี่น้องป้องปายครบถ้วนนะฮะ กับสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศสะบัดหรือเกศธงสะบัดที่พิมพ์นี้ก็ หายากพอสมควรนะครับ เรื่องของราคา ไปว่ากันเอง นะครับ แต่พระองค์นี้ แท้แน่นอนนะครับ มวลสารนะฮะสวยใครที่ว่าแท้บ่แท้ผมว่าแท้ นะครับ พี่น้องเนาะเลยแต่พี่น้องจะพิจารณากันครับ กับพิมพ์โบราณพิมพ์ชาวบ้าน ขอบคุณครับพี่น้องที่ การติดตามรับฟังรับชม คลิปวิดีโอนี้ครับ ก็อ้ายทิดพรคนเก่ารายการเว้าสู่กันฟังกับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศสะบัด มักกะ กดติดตามให้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พร้อมอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับพี่น้องครับคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ กับอ้ายทิดพรกับเว้าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวย ถูกหวย รางวัลที่หนึ่งสุภูทุกคนสวัสดีครับ